สวัสดีค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ อี พี นี้เปิดแบ่งไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับไม้แดดร้อยนะคะ กับปรงนะคะ ปรงญี่ปุ่น เอกลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์ของปรงญี่ปุ่นนะคะ ก็คือใบของเขาจะเงานะคะ จะมีปรงไทยแล้วก็ปรงญี่ปุ่นนะคะ ถ้าปรงไทยใบจะไม่เงาเท่าญี่ปุ่นนะคะ และความสวยก็ อ่า นุชให้เป็นของญี่ปุ่นนะคะ จะสวยมากๆเลย อ่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ไม้แดดร้อยนะคะ ก็ถ้าลงดินนะคะ น้องก็จะใหญ่ยิ่งกว่านี้นะคะ อ่า หรือจะใส่กระถาง อ่า ได้นะคะ ใส่กระถางปูนปั้นนะคะ ให้ใหญ่นะคะ ยิ่งใส่ไซส์ใหญ่ อ่า น้องเขาก็เจริญเติบโตนะคะ จะเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถใหญ่ได้นะคะ ใหญ่ได้ ถ้าลงดินก็จะใหญ่มากๆเลยนะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ไซส์นี้นะคะ อ่า อันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งให้ที่กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า สองร้อยห้าสิบ รวมส่งไปเลยนะคะ นี่กระถางที่สองนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ ใครสนใจนะคะ ก็โทรหาหนูได้นะคะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า ค่ะ หรือจะแคปส่งให้หนูทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกนะคะ ไม้แดดร้อยเลย สำหรับ อี พี นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ